เรียบร้อยแล้วแซมมี่ล้อใหม่ของนายเป็นไงบ้างอะ มันก็ดีอะนะ แต่ไม่รู้ฉันจะสมดุลมันได้ยังไง ว้าว เราพยายามดูลองหมุนดูก่อนสิ เจอโอ้ ว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าวว้าว
ไม่ต้องกังวลแซมมี่ นายทำได้อยู่แล้ว
ฉันทำได้อยู่แล้ว ใช่แล้วฉันทำได้ งั้นลุยเลย แซมมี่คนใหม่มาแล้ว
เจ็ดมาที่ห้องควบคุม มีพัสดุให้ไปส่ง
ฉันทำได้แน่ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีจิมโบ้ วันนี้ใครสั่งพัสดุล่ะครับ
รูมาเด็กสาวจากบังกลาเทศ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ในเอเชียใต้ มีเมืองหลวงที่หนาแน่นไปด้วยผู้คนอย่างดักกา และเป็นเมืองที่สงบสุข มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านบังกลาเทศเช่นปัทมา
แสดงว่าต้องมีเรือเยอะแน่ๆเลย
บางคนก็อาศัยอยู่ในนั้นเลยละรูมาก็อาศัยอยู่บนบ้านเรือนแพกับแม่ของเธอ
ผมไม่เคยเห็นบ้านเรือนแพมาก่อนเลย
เดี๋ยวก็ได้เห็นแล้ว เอาละเจ็ดประจำตำแหน่งได้
รับทราบ
โอ้ภาษาที่ผู้คนที่นั่นใช้สื่อสารกันคือเบงกาลี ทิกาเช่แปลว่าโอเค
ผมไปได้หรือยังอ่ะ
โอเค
คุณคงหมายถึง ฮิกอาเช่
โอ้เย่ระบบทั้งหมดพร้อมปฏิบัติการแล้วไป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 เรียบร้อยแล้วเจ็ด เจ็ดเตรียมพร้อมออกเดินทางได้
ได้เวลาขึ้นบิน ไปบังคลาเทศ
ดูมาไปเอาผลไม้ที่ตลาดให้แม่ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ แต่เราให้พัสดุมาส่งก่อนนะคะ
จากบนนั้นนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็เห็น พอพัสดุมาถึง หนูก็จะสามารถไปไหนมาไหนได้รวดเร็วขึ้น
นี่สินะคือบังคลาเทศ และนั่นก็คงเป็นเมืองหลวงดักกา และนั่นก็เป็นบ้านเรือนแพที่รูมาอาศัยอยู่ เก็ตแปลงร่า มีพัสดุมาส่งครับ
มาแล้ว
ฉันเจ็ต พร้อมส่งทุกเวลา
อ๋อสวัสดีเจษ
ยินดีต้อนรับจ้ะ
นี่ของเธอรู้มา
โอ้
ขอบคุณ
อืม
จักรยานใหม่ของฉัน
แล้วก็หมวกนิรภัย
เย้ คราวนี้ก็ได้ขี่เหมือนเพื่อนๆสักที
<laughs>
ว้าวว้าวอุ้ย
อุ๊ย เป็นไงลูก
นึกว่าขั้นแรกคงต้องเรียนรู้วิธีขี่ก่อน
เดี๋ยวฉันทำให้ดู ก่อนอื่นเราต้องหาพื้นที่สำหรับฝึก
เจษบอกว่าเขาจะสอนหนูค่ะหนูไปได้ไหม
ทิกอาเช่แต่รีบกลับนะแล้วก็อย่าลืมผลไม้ของแม่ด้วย
เราฝึกกันที่นี่นี่ล่ะ ฉันขี่แล้วนะ
เอาเท้าวางบนพื้น ฉันจะจับเอาไว้แน่นๆ เอาละทีนี้เอาเท้าขึ้นและวางเท้าไว้บนบันไดแล้วก็ไปเลย
มันเคลื่อนไหวได้
จับแฮนด์ให้แน่นๆล่ะและมองตรงไปข้างหน้าทางขวาโอ้ซ้ายทางขวา มันไม่ใช่อย่างนั้นเฮ้ย
ว้าว
ไม่ต้องเกรง เห็นไหมเธอก็ทำได้
แต่ถ้าให้ปั่นเองฉันก็ทำไม่ได้
ไม่ต้องกังวลไปรู้มาแค่มองแฮนด์เอาไว้ แล้วก็ปั่นต่อไป ว้าว ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
มันเรียกว่าริกชอ
ริกชอเหรอ เป็นรถที่เจ๋งที่สุดไปเลยโอ้โอ้ รอก่อน
มันสนุกมากเลยเจส
เฮ้รูบ้า โทษทีที่ทิ้งเธอไว้
อะเดี๋ยวนะนายไม่ได้คอยจับจักรยานให้ฉันเหรอ
เปล่า
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
ตายละ
อะไรเนี่ย
โทษที
เอาไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้ยกัน
โอ้ไม่ ต้องขอโทษด้วย
ขอบคุณนะเจส
ฉันว่าเรามาลองดูกันอีกทีดีไหม
โอเค นายอย่าทิ้งฉันไปไหนอีกล่ะ
แต่รู้มา ก็เห็นเธอขี่ได้ดีนี่นาตอนที่คิดว่าฉันคอยจับให้อยู่
มันก็จริงฉันว่าฉันทำได้นะ งั้นนายปล่อยเลยเจส
ทิกอาเช่ เธอต้องทำได้แน่
ฉันทำได้อยู่แล้วใช่แล้วฉันทำได้ ฮุเร่ มันสนุกมากเลย
โอ้ไม่นะฝนตก
อ๋อฝนตกได้ไม่นานหรอกเป็นเรื่องปกติของที่นี่ ใช้ใบไม้ใหญ่นั่นบังฝนแทนร่มกันเถอะ
ว้าวเป็นความคิดที่ดีรู้มาก โอ้ อ๋อเธอพูดถูก ฝนตกแค่แป๊บเดียวจริงๆด้วย
รีบกลับบ้านกันเถอะ
เธอเรียนรู้ได้เร็วมากๆ
ฉันรู้ อ๋อ
อ๋ออุ๊ย
ทางกลับบ้านน้ำท่วมหมดเลยไปไม่ได้แล้ว
อ๋อได้เวลาขอความช่วยเหลือจาก Superwings แล้ว
Superwings เหรอ
พวกเขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือ เจ็ต เรียกฐาน
ฐานปฏิบัติการมีไรเหรอเจ็ต
ผมอยู่กับรูมาทางข้างหน้ามีน้ำท่วมและเขาไม่สามารถขี่จักรยานฝ่าไปได้
เดี๋ยวนะ ใครที่เหมาะสมกับภารกิจครั้งนี้เอ่ย ดอนนี่ ได้เวลาออกบินแล้วเจ็ตกับรูมาเผชิญสถานการณ์น้ำท่วม
น้ำท่วมเครื่องบินงั้นเหรอจะจัดการเดี๋ยวนี้
ดอนนี่มาแล้วทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย
ดอนนี่แปลงร่าง ฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกนายแล้ว
นายช่วยจัดการถนนที่น้ำท่วมได้ไหม
ฉันจะสร้างท่อไว้สำหรับดูดน้ำ แต่ฉันมีไอเดียที่เจ๋งกว่านั้น ขอยืมจักรยานหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ฉันพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกนายด้วยชุดอุปกรณ์พลังมหัศจรรย์ นี่คือจักรยานทางน้ำไม่เพียงแต่ใช้ขี่บนพื้นดินได้เท่านั้นแต่ยังสามารถขี่บนน้ำได้ด้วย
แจ๋ว
เธอจำเป็นต้องใส่เสื้อชูชีพนะ
ว้าว บ้านเรือนแพ มันหายไปไหนแล้ว
หรือเชือกอาจจะหลุดและลอยไปกับน้ำระหว่างที่ฝนตกก็เป็นได้
ดูนั่น อยู่นั่นไง ลอยไปแล้วจริงๆ อยู่ตรงนั้น ดูมา แม่อยู่นี่จ้า
ไม่ต้องห่วงค่ะแม่หนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ดูสิคะแม่หนูขี่จักรยานได้เองแล้ว
แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆจ้าแต่บ้านเรือนแพแม่พายกลับไปไม่ได้เลย
เดี๋ยวผมจัดการเอง ขอยืมจักรยานทางน้ำได้ไหม
พิกอาเช่
เฮ้ย เอาละ เจ็ดปีด
มันได้ผลจริงๆด้วย
ฉันกลับได้แล้ว เย้ ขอบคุณนะเจดดอนนี่ถ้าไม่ได้พวกนายช่วยฉันคงไม่ได้กลับบ้านแน่ๆและคงไม่ได้มีจักรยานทางน้ำสุดล้ำคันนี้
พวกเราดีใจที่เธอชอบมัน
พร้อมไปกันหรือยัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
Superwings ส่งของเรียบร้อยแล้ว